สบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่ามื้อนี้หลังจากที่ห่างหายไปหลายมื้อเนาะบ่ได้ลงคลิป เพราะว่าออกมาตัดเสาเถียงเนาะพี่น้องก็เลยบ่ได้ลง
สบายดีสวัสดีพี่น้อง
อันนั้นสิเป็น น้องพรสาวลาวสวรรค์ ชุมเฮาสิพากันลงไป
ลมน้องค่ะลมน้
ลงหนองพี่น้องลงหนองแบบ ลมพัดเย็นเย็นตอนนี้ แต่ว่าก็เป็นบ่าวจอดเนาะว่าสิลง กำลังสิไป อัปเดตว่ามันโตใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเถียงนาเรานี่แหละก็ยังบ่ได้ลงไป สังเกตเบิ่งพี่น้องไก่หลายหลาย
ำนี่แต่ไก่ผู
แล้วก็ บักงมอีดำ ปะตอนนี้
เบิ่งไก่ก่อน
คนหว่านแหกะ
ลูกไก่
กำลัง ไป
ไปดีพี่น้อง
สิได้อยู่บ่เนาะคนกรุงสิลงหว่านแหพี่น้อง ถ้ารุ่นนำกัน เจ้าว่าปลาสิไปเบิดบ่จักมาเลย เพราะว่าปลาก็บ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่าช่วงนั้นน่ะก็คือว่าก็คือเฮาเว้าอะไรพี่น้องมันไปเบิด มันไปน้ำน้ำหั้นเด้ ก็สิเหลือก็บ่หลายปานใดดอก จังไดเนาะพี่น้องบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อคิดฮอดกันอยู่บ่ สามสี่มื้อแล้วบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จะได้ก็คิดฮอดคือเก่าเด้อขอบคุณที่ติดตามด้วยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮากับ บ่ได้ว่างหั้นนะแบบออกมาตัดเสาเถียงเฮ็ดสิเฮ็ดเถียงใหม่หั้นนะ เดี๋ยวก็ท่าเบิ่งผู้แหละ สิอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องผู้ใหม่เฮาเต็มอยู่ผู้ที่เฮาสิปลูกเถียงใหม่เนาะ แถวนี้แหละ ก็ใกล้สิยกขึ้นแล้วแหละ อีกบ่โดนพี่น้อง โอ้บ่าวจอนเพิ่นย่างไปเลย ไปไปเบิ่งนำกันพี่น้องผู้คนอยู่น้องพุ่นแหละ ตอนนี้เฮาก็ลงมาฮอดน้องเลยพี่น้องนะ น้ำก็เริ่มบกหลายเลยเด้ เพราะว่าพวกมันสิเป็นกันๆนะน้ำเขาเริ่มบกเนาะ
ว่าตัวยานตัวยานนะ ตัวผูกตัวผูก
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
เดี๋ยวอีบ่ป่า
เฮาย่านบ่อน่ะเด้ปลาบ่อน่ะ โอ้
น้ำบกแล้วนะ บกกุ้มดอกอะไร
โอ้แถวนะพู
แล้วคันพาย มึงแม่น้ำหันบกแหละมิตรหูกระปุก
ดีแต่แสงแดดมันยังแบบว่ามันยังมีอยู่ถ้ามันเบิดไปนี่เรียบร้อย
ถ้ามันเรือตะโกน
หนาวคัก
เรือตะ
บ่ฮู้ว่ามันสิกุ้มหรือบ่น้ำเนาะ
กุ้มนะ
เพราะว่ายันบ่กุ้มเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็บ่ได้เลิกปานใดอันนี้มันกินนี่ปลามันลอยไปแล้วกินนี่ นี่มันอยู่แถวนี้แหละ โอ้บ่จอนเพิ่น ปะ
ไก่ปลูกพักจะมาดี
ตอนนี้เพิ่นวาดลงเลยพี่น้อง นั่น เด้ถึกแล้วถึกแล้ว ถึกแล้วตัวหนึ่งเห็นดินบ้าบๆอยู่
หนาวเลยวะ
เป็นอะไร หนาวอ่ะถึกน้ำ พากันไปตัดเสาแล้วกับพากันมาหว่านแหแล้วพี่น้อง ตับอยู่บ่เด้ คือคืออยู่
คือเป็นดินบ้านๆเนาะ
น่ะ จะโต
เอ้าสายตา
อ้าว
ออกว่ะ
เพราะว่าแฮมันเป็นอะไรดิ
มัน
หม่องบ่ได้
คือว่าแล้วมัดบ่เบิดเผามันบ่มีเสือก
เสือกไปใช่เบิดเนาะ
มันเหี่ย มันหลุดออกโอ้เห็นโตปลาแต่ว่า มันหลุดไปพี่น้องเอ้ย เผาแหก็เสือกบ่ครบ
เจอจักหนาว
น้ำซุมเฮาก็เริ่ม ค่อยบกลงบกลงเลย ถ้ามันกุ้มปีนี่คือสิแบบคักอยู่ น้ำมองหันมันสิแบบเขียวๆเนาะ แสดงว่ามันสุ่มมองหันมองหญ้ามันเกิดฮะ
เห็นเนาะ
เออทางน้ำสางได้เลยได้อฮะ รอบนี้เมื่อกี้นี่เห็นถึงตัวหนึ่งกับ บ่ได้ครับ มันออกไปเลย งมมาเด้อบัดนี้ อย่าอย่าลากขึ้นมา หมดรอด
ถอนออก
ฉะนั้นเจ้าบ่ได้กิน น้ำมันยังลายมันก็เลยแบบ บ่ฮู้ว่าปลามันอยู่แถวใดเนาะ
เหยียบน้ำเด้อน้ำไหลคือหยัง น้ำประดง
พี่พี่แถวนี่พี่เอาลงรถนะ โอ้ แดดส่องเลยพี่น้องเอ้ย เออ ลูกก็พากันเฮ็ดหยังบาด
อุ้มมัน
นี่แหละลงลงมองนี้ เออมองนี้แหละแถวนี้แหละ
โอ้ยหวานในบ่แตก
นั่นนั่นน่ะ เบิ่งรถน้ำ พี่พี่ลงพี่ เทลงแล้วพี่น้องเอ้ย ยันบ่ได้กินอยู่ปลาเนี่ย ซื้อมองมาก็ได้ซื้อมองมากลางผู้ฮอดผู้
มองโหลดสบาย
มันจังแบบว่า มันจังติดง่าย
จัง หักโหลดจบ
ผู้บางทีมันเข้าแจตัวนั่นผู้เมื่อนั่นเห็นเราไหลป๊อมันแตกกับโคบออกมาหมองแจนะผู้ แจพูนไกลๆพู้นแหละ
เลิกเติบอยู่
มีตำอยู่บุ อากาศก็แบบ <laughs> หม่องนี้มันเบิดแสงแดดเลยมันบังต้นม่วงเนาะ
เด้
แน่ถึกต้นแน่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  โอ้ย ได้อยู่ตัวหนึ่งอย่าให้มันไปได้ตัวนั้นน่ะ อืม
นี่ไปใส่เก็ตแลบ
ปลาเก็ดแลบ ปลาจีนปลาจีน
โอ้มันค่อยใหญ่บ่ได้อันนี้มันบ่มีไง
อืม
เอาผูกเอาใส่เอา
ก็ใหญ่เติบเลยสำเร็จ เก่งขึ้นมารถ
ข้างอยู่ลุ่มทำท่ามือมันนะเถอะมันมาแพงค่ะ
เมื่อนั้นป้าน่ะเนาะปลาอันหยังปลาในคำแล้วก็
ในค่ะ
กับอันเอียง กับปลาปาก
โอ้เข้าเข้าต้องโตก็ได้ตัว
ฮะก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้องหลังจากที่ว่านไป
ปลาทูนะ
สองรอบนี่เนาะ
ปลาทูน้องแพะน้องพลอย
นี่ดิ ปลาทู พี่เด้อพี่มุมนี่สิบัดนี้ หาเห็นมันไปเป็นหมู่ผู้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 มันไปแล้วผู้
เออได้มันขอดพูนไปพูนอันนั้นไปกลาง
ผู้ไปแล้วผู้ไปกลาง สังเกตเบิ่งลมลมผู้พี่น้อง
ไปเป็นหมู่
ลมดีขนาด
ข้าว ราคาลง บ้านดิเทียมมือท่า ตอนอาบไปเลยถึงหลัง
คอยบ้าบ้าบ่ได้อาบลายมือแล้วบ้าน้ำนะ <laughs> มันหนาว รอบที่สี่บาทเลย อืม
น้ำบ่
บ่นี่น้ำนี่ ลงไปแล้ว
ในน้ำมันบ่มีดอกน้ำมันมีแต่ในคันมันแหละน้ำน้ำประดง
นี่ใช่ปะเนี่ย
มิชิลีบ่
น้ำมันยังหลายมันหลดแบบมันบ่อึดทางไปมันก็เลยบ่ถึก
อ๊ะกบ กบหรือเขียดอ่ะ
มม บักขี้มม
หนาว
โอ้อุ่นเด้อบัดนี้ พูดเลิกเด้อบัดนี้
น้ำยังเลิกอยู่ ฮอดอยู่เดือนสาม
จำนั้นแล้วบ่หาน้ำ
ค่อยว่าได้
เพียงคอ ติดครามบ่
ป้า
จักว่าโต
ถ้าไผมากน้ำเย็นๆนี่ลมพัดวิวๆแบบนี้ลงมาอาบป๊าด
ได้แล้วปลาไปเบิด
โอ้ยสลามถึงสลามจ้ำเลย
ถือค้อนไม้
แม่นขนาดเนาะ โอ้อ๋อแล้วบักหนามันเต้นโชว์ให้เบิ่งรอด
อ๋อ คือสิใหญ่เนาะจวก
โอ้ยถึกสลาม
แม่นขนาดนั้น
มานสลามพี่น้องเอ้ย มานไม้ที่ทิ่มลงไว้หั่น โอ้ ตอนนี้เพิ่นก็ว่านหลายรอบเลยพี่น้องแต่ว่าก็ ป้าก็หาก็ได้อยู่สามโต เดสี่โต ได้สี่โตแล้วพูนสุเพิ่นพากันข้ามไปฝั่งนั่นแล้วเนาะ เฮายังอยู่ฝั่งนี้อยู่พี่น้อง เพราะว่า ปลาบางทีมันก็อยู่แถวแจ้แถวหยังนี่แหละเพราะว่าเพิ่นก็ว่านแถวขอกแถวหยังเพิ่นก็เลาะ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 ไป ตอนนี้ฮะก็ได้สี่โตเพิ่นได้ ว่านหลายรอบเลย เพิ่นยังงมอยู่บ่เนาะบ่าวจอน นะ ตอนนี้เราก็จะข้ามไปนำเพิ่นมาแหละ ปลามันก็ยังหลายอยู่แต่ว่าน้ำมันหลายบ่ฮู้จุดมัน บางทีมันแล่นเข้ากลางนี่เฮาก็บ่เห็นผู้มันไปอีกแล้วผู้พี่น้อง ถ้าเฮาซื้อมองมาเฮาก็สิกลางโอ้กลางแต่พุ่นนิ่งมาพี่ ก็สิโอเคอยู่ เดี๋ยวข้ามไป เบิ่งนำกันผู้อยู่ เมื่อกี้นี่เห็นปลาเมื่อกี้นี่พี่น้องอยู่นะฮัน โอ้ข้ามไปนำชมสาวแพรน้องพรผู้ ไปก่อนพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง ปลา หาก็ได้สี่ตัว มีปลากินหญ้า ปลาอันเก็ดแลบ นี่พอปิ้งแล้ว นี่แหละพี่น้อง ปลากินหญ้านี่ก็สิบโตบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
กูหมักอะไรนำนำ พี่ ทอดโตจมทอดใครได้เห็น
พอดีปิ้ง แบบว่า
เนา
มัน กลมๆจังได๋บุ อันนี้ก็สิเป็นรอบสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่าปลามันก็แบบ
ปลามันไป
อยู่แถวปุ๊ แถวมองอัน
แถวสลาม
สลามปุ๊มองแจ้ปุ๊ ก็ได้ปลาอยู่สี่โต พอได้ปิ้งหั่นละ นะ ไปยา
อีกบ้านหนึ่งก่อน
มาหนึ่งกระดูแท้ๆดู
เดี๋ยวบนกลาง
เอาอีกบาทหนึ่งก่อนไปปะ บาทนี้บาทสุดท้ายเอ้า ลองเบิ้ง
หายังขี้ข้านแทน หนาวไหม
มันแบบว่า
มันจะเฮ้ย
เริ่มค่ำลงค่ำลงแล้วอากาศเย็น เข่าเย็นเข่าแล้วป่านน้ำ
งัวเฮาก็อาศัยกินน้ำนั่นนี่แหละ ปีกายนี่เห็นบ่มันบ่ได้กินน้ำหม้องอื่น
นี่นี่มองนี่นี่เอามองนี่นี่ เถื่อสุดท้ายบัดนี้พี่น้อง
ใช่
หลายเถื่อเลย
ถึงปลามันโดดเห็นบ่
เขียดให้มันมีได้แถวนะแถว แถวคันมันนะ เพราะว่าน้ำมันอันนั้นเด้ บางทีมันขึ้นไปอยู่นะฮะแล้วก็ เฮามันเฮามากั้นกลางคืนนะเห็นรถในแถวนี้
ว้าวอะไรหรอ แห้งหมดแข็งแตกเป็นเหือ
เข้า
งอกเข้า เป็นตะเบิกดอก ยังบอกกูบ่มักย้ำนะกูว่าย้ำฮอด
เขียดส้นได้เขียดน้อยส้นได้
ชนเห็นนะแข่งข่อยบ่ แข่งแตกเติบ
แข่งแตก
อู้แข่งแตก ลาย
ขนาดทาครีมยังเอาบ่อยู่นะ
เอาไปอยู่หนาวไปเนาะ
มันมันหนาวปานนี้
มีครีมทาดอกเพิ่มทา
โอ้โห
ทากะทา
เบิดบานนี้พี่น้อง
พอพอ
จบจบจบ เบิดเลย หมดได้ดอกได้ปลาสี่โตเลยพี่น้องเอ้ย
วันเดียว
ปิ้งบาทเดียวโลสี่โตก็ได้ น้ำมันยังลายมันหลดป้องปลาบ่ฮู้มันไปหม่องใด
อย่างมันหลงเด้มันหลงเห็นแบบลอย
ตะเวนก็ใกล้สิตกดินเลย
มันเห็น
ปลา ตอนมัน เพิ่นลงมานะหมองหันมันเต้นเบลือบเบลือบเบลือบเลยหมองหันพี่น้อง เพราะว่า มันอยู่แถวแจแถวหยังเนาะ ปะบัดนี้ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นเมื่อก่อนพี่น้อง ปลาก็ได้สี่โตพี่น้องได้บ่หลายดอก เพราะว่าบ่าวจอนมันก็หวานหลายรอบเติบ ปลามันก็ หนีไปอยู่ปุ้งอยู่ป่าพุ่นแหละแถว ห้องแถวหยังหมดเลยพี่น้อง เอาละสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะ ถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเพราะว่าบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อพี่น้องจังได๋ก็ขอบคุณหลายๆที่ยังติดตามและ อันฮักแพงกันคือเก่าเนาะไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีพี่น้อง